แม่มเต็มอึ้งตรึงครับ
บอกว่าน้ำนอง
อิหยังเกาะ
รถติดดูบาทโอ้
อยู่ไส
ไม่เห็นเลยขี่มาแต่ละเอียดรถหลายยิบหายเว้ย
<laughs>
มันเลิกงานบ่
ไม่ไหว เสียดายอ่ะ
ครับพี่น้องมื้อนี้กำลังสิไปเล่นงาน อ่า บ่แม่นงานทีมงานครับงานรับมาต่างหาก งานนอก ทีมงานครับ
คือเจ็บดีแท้
เอ้าบักตองมันกลับมาถึงวะ
เฮ้ย
แม่มเต็มอึ้งตรึงครับ
บอกว่าน้ำนอง
อิหยังเกาะ
รถติดดูบาทโอ้
อยู่ไส
ไม่เห็นเลยขี่มาแต่ละเอียดรถหลายยิบหายเว้ย
มันเลิกงานบ่ มึงเอาของมานอนนำบ่ล่ะ
มาอยู่ ถ้าเด็กแก่เพียงอยู่เลยว่านั่งแก่เพียง
มีเงินคนเดียวเพียงอย่างเดียวอ๋อจบแบบจบเก่งจบกันได้ใบเลย
มันมีกำลังใจอะไรกำลังที่ได้ไปงานก็ไม่ก้าวข้าวตรงเนี้ย ว่า งานยกเลิกเด้อ ได้ข่อยวะเนี่ยโอ้ยเย็นขี้มีมีเงินใส่แค่นี้โอ้ยเหมือนได้ข่อย
เนี่ย งานเนี่ย
เออ
เขาจะขายรออะไรหรอวะ หลายบาทจะได้รออะไร
ครับมื้ออื่น
ขับรถเข้ามา
มื้ออื่นอยู่โคราชครับมื้ออื่นมีแห่อยู่โคราชแต่ว่ามื้อนี้ไปเล่นงานแบบว่า
ไปเลย
งานกินเลี้ยงครับตอนนี้ท่ามือเบสครับท่าโอเคอยู่ เดี๋ยวรอโอเคครับ
นี่ก็เขาเวลาที่ซ้อมเนี่ยมาดูมาเราโอ้ยติดงานได้
นี่ครับ
งานเล็ก
อันนี้ก็คือสำนักงานครับกำลังรกแหละครับผม
สี่ร้อยไปเลย ร้อนไป
บ่รู้ว่าหน้างานสิเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวต้องรอเบิ่งก่อน เพราะว่าแต่ว่ามือแซกลัดอยู่พู้นแหล้วมือแซกลัดอยู่งาน
หัวขี่มอเตอร์ไซค์ยังขี่แบบมือเราเนี่ยประหยัดแล้ว มันขี่ไปได้ไงวะ
ปล่อยเงินสาม
สิขี่สิขี่จั่งใด อั่น คราวเดียวเบิดคราวเดียวเบิดเนาะ
อืม
โอ้
ไอ้ขี้เวลาก็ขี้ว่าใช่ดีกว่าเขา
คอยเติมน้ำมันห้าร้อยมื้อนี้เป็นมื้อแรกได้ซ้ำสี่ร้อยคอยเติมตะกี้เลย แล้วถ้าได้เครื่องถังเลย จังครับ
<laughs> เหลียวเห็นน้ำมันแล้วมีซั้นดอกบ่กล้าขี่ อั่น บ่อยากขี่รถแบบว่าวืนวันวันเลยวะ ห่ามัน
เห็นน้ำมันแพงกว่าคือครับ
เออ
จอดดีนี่เลยท่านไหน ไม่ คือที่เราสามพันหนึ่งสองพันห้าสามพันสองพันห้าสามพัน
ทีมงานครับ มื้ออื่น
ถ้าเติมบอก
พบพ้อกันได้ทางอำเภอเมืองยาง นะครับ
อ้าว อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะทำเรื่องอะไร
ไปไหนกัน
งานสิ
เอาที่บอกเลย
เอาอย่างนั้นเนี่ยก็เรียว
เดี๋ยวผ่านแป๊บเดียวเลย
ว่าน่าจะแป๊บแล้วล่ะ ขนาดเล็กๆนี้ ผมพูดเลย
โอเคครับ เดี๋ยวฮอดงานเดี๋ยวสิถ่ายหน้างานให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม
ยัดของเรา
ประมาณสองตัว
ของเรา
ให้เขาอะไรมันจะจัดเอารถ
ด้วยผู้ประกอบการนอนอยู่ในโรง
อืมอันนี้เราแหละ
ทำไมนายไปรับของนายไม่ดู ตาม้าข้างๆเราเลยอ่ะ
ตามมา
ผมไปรับของ
เจ้าไปกินเขาดิ
เออ
ไปว่าไม่ไปจอดเงี้ยวที่แรก
บ่ว่าเลี้ยวไปฮะ คือบักต๋องเถอะวะ
เคยไปซื้อเขาไปกินต้นไปกินอยู่ร้านกาแฟกันแดง
ฮะ
เออกูก็ไปมื้อเช้าเนี่ย แม่งเครื่องบอกกาแฟเครื่องละสองหมื่นสี่อันนี้หน่อย
บอก
แม่งต้นทุนมันก็สองพันเนาะ เงินไหล ดีเฮ็ดตัวขายมึงจ่อย
เลี้ยวไปเบิ่งทางข้างเอ๊ะมันคือบักต๋องเถอะวะ เดี๋ยวบัดนี้หันหน้ามาเฮาเฮาก็ท่าเฮาก็ท่า <laughs> เฮาก็ท่า
พาแบบแบบ
แอกท่าใส่นะ มันมาเบิ่งหยัง <laughs> โอ
เอาเจ้าอยู่อีก้ร้านหนึงแล้ว
เงยขึ้นแหน่เงยขึ้นแหน่อยู่
ก็ไม่ได้หันไปแล้ว
โอเคครับ
ถ่ายอะไรอ่ะ
โอเคนะครับ ครับโอโอเคมันมันหลับแล้วติ
ถ้าบอกเขาเรื่อย
เอาบ่ โอเคครับ